สวัสดีครับ บ่าวรันนี่ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผม บ่าวรันนี่จะพาสาวตาดำไปดูงานไหลเรือไฟอำเภอเต่างอยนะครับ
ว้าว
วันนี้ก็เป็นการชมขบวนแห่ เพราะขบวนแห่จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่แหละ บ้านบ่าวรันนี่ก็ส่งไปหนึ่งลำเด้อนะครับ สำหรับขบวนแห่ ว่าจะให้สาวตาดำไปฟ้อนขบวนแห่ไหลเรือไฟอยู่ เพิ่นบอกว่า
อุ้ย
บ่ถนัดนะครับ ก็เลยบ่ได้ส่งนะครับ วันนี้ก็สาวตาดำแต่งตัวตั้งแต่บ่าย 3 เสร็จหรือยัง
เรียบร้อย
โอ้ย แต่งตัวสวยเด้อวันนี้นะครับผม
อุ้ย
งานอำเภอเต่างอยก็ 1 ปีมี 1 ครั้งนะครับ ไป ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ เขาเริ่มขบวนแห่ประมาณ 4 โมงเย็น ตอนนี้ก็บ่าย 3:50
จ้ะ
เดินทางไป 10 นาทีน่าจะพอดีนะครับ ไป ไป เดี๋ยวแว้นมอไซค์ไปครับผม
จึ๊บ
เพราะว่าวันนี้น่าจะรถเยอะแน่นอนนะครับ
จ้ะ
แดดจ้ามากวันนี้ กำลังเริ่มครับผม พุ้น
โอ้
ขบวนแรกไปแล้ว
โอ้ บ่าวรันนี่เต้นไปนำทาง บอกเพิ่นให้ลงเต้นโลดเด้อ คันอยากเต้นนะ
บ่ทันดูขบวนแรกจ้อย ตอนนี้มาถึงงานแล้วครับผม รู้สึกว่าเสียงดังมากๆ เลย
แม่นจ้า คือ
ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับ
จ้า
ม่วนหลายปีนี้นะครับ
<laughs>
ไป
ไป
จอดรถไว้นี่ล่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งขบวน พู้น ไปเรียบร้อย ด่วนเลย คนเยอะมาก เป็นจังได๋ ม่วนอยู่บ่
สาวตาดำบ่ได้ยินหยังเลยตอนนี้ ได้ยินแต่เสียงเพลงอย่างเดียว เป็นตาเต้นขนาด
เสียงดังมากนะครับ คนก็หลายเด้อปีนี้นะครับ
แม่น
โอ้
ว้าว
ม่วนหลายครับผม เสียงดังมาก ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากอำเภอเต่างอยแล้วครับผม ว่าจะพากันมาหาตัดยงตัดหญ้าที่บ้านสวน ตอนเย็นแล้วค่อยไปเลาะอีกทีเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้น่ะคนเยอะมากแล้วก็เดินไม่ไหว สาวดำบอกว่า มื้อแลงค่อยกลับมาใหม่เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวกลับมาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่บ้านสวนเราก่อนนะครับ ตั้งแต่เดินทางมาจากลาววันนี้ก็ยังบ่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าพ่อก็พังไปหนึ่งรอบ
จ้ะ
แล้วก็เพิ่งซ่อมเสร็จ พังตลอดเครื่องตัดหญ้านะ ไป เดี๋ยวทำกิจกรรมยามแลงที่บ้านสวนเนาะ ตอนเย็นแล้วค่อยไปเลาะงานกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำบุฟเฟ่ต์ให้ปลาด้วยครับผม
โอ้
บ่าวรันนี่กลับลาวไปรอบก่อนกลับมาบ่มีฟางเลยนะครับ ขี้วัวก็ลืมตักขึ้นมาบัดนี้ เอาตั้งไว้ก่อน ถ้ามีเวลาก็จะทำอยู่นะครับ ถ้าบ่มีเวลาก็มื้ออื่น ไปเดี๋ยวเลาะดูไก่ก่อน บ่าวรันนี่ก็ปล่อยไก่แล้ว 2 วันนะครับ ไม่รู้ว่ายังอยู่ครบหรือเปล่า เมื่อเช้าก็ขึ้นมาให้อาหารอยู่ยังอยู่ครบนะครับ
จ้ะ
บ่าวรันนี่เห็นหมาชาวบ้านวิ่งไปวิ่งมาอยู่เด้อ
นั่น
ย่านมันกัดไก่อยู่ปะ
บ่แม่นกินไก่น้อยสาวตาดำแล้วบ่ อย่าเว้าแบบนี้
<laughs> ต้องเลี้ยงหมาไว้สักสองตัวเด้อ หมาชาวบ้านจะได้บ่เข้ามานะครับ อ๋อ อยู่นี่บ่
จ้ะ
มากินแหนแดงบ่
สงสัยพากันมาหาเลาะสับปวก
โอ้ย
ปีโป้
คุณนะ วิ่งคักปานหยัง
<laughs> สบายเด้อ พอได้ปล่อยแล้วกะ เพราะว่าเฮาปล่อยแล้วเฮาก็จะบ่ได้ยุ่งยากนำมันอีก ปล่อยให้มันเลาะแถบเดิ่น มันก็จะหากินตั๊กแตนแมงไม้ปวกเปิกพี่สังแบบนี้
อันนี้พรุ่งนี้บ่าวรันนี่จะทำเพิ่มอยู่เด้ออีกหนึ่งบ่อนะครับ
ว้าว
นี่ อันนี้ก็ให้ปลาประมาณวันละ 1 กิโลนะครับ
จ้ะ
นี่
นี่
แบบนี้เลยนะครับ
ป๊าด หนาอีหลีเบิ่งผู้ โอ้โห
เมื่อเช้าบ่าวรันนี่ก็ให้แล้วหนึ่งโจมใหญ่
จ้ะ
อันนี้จะทำเพิ่มอีกบ่อหนึ่งมื้ออื่นพุ้นละนะครับ วันนี้ก็ติดภารกิจนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับ
หลายอย่างหลายอัน
ตอนบ่ายก็พาสาวดำไปชมไหลเรือไฟก็โอ้ยร้อนเนาะ ปีนี้บ่ค่อยม่วนปานใดนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีการแข่งขัน
จ้ะ
แบบว่าส่งแค่เรือไฟไปร่วมบุญประเพณีเฉยๆนะครับ ไม่มีแบบว่าประกวดเหมือนปีที่ผ่านมา
จ้ะ
ก็เลยแป๊บเดียววันนี้นะ
<laughs>
ปกตินะไหลเรือไฟนะจนมืดค่ำพุ้นเด้อ
แม่น
ขบวนแห่จนมืดจนค่ำ วันนี้ก็มีแค่เรือไฟแล้วก็คนเต้นนิดนึง
จ้ะ
ตั้งหกขบวนไม่ถึง 20 นาทีหมดแล้วนะครับ
ปีกายนี่กลองยาวตั้งหลาย ปีกายนี่นะ แล้วก็มีหางเครื่องเต้นพร้อม แล้วก็มีนางรำ รำพร้อม โอ้ย ม่วนเอาแท้เอาว่า ตกมาปีนี้บ่มีฮอดคนสอนสะดุ้ง
<laughs> เอา บ่เป็นหยัง แล้วค่อยเข้าไปดูที่งานแห่ปราสาทผึ้ง
จ้ะ
น่าจะก่อนออกพรรษาพุ้นละนะครับ โอเค ไก่ยังอยู่ครบเนาะ
จ้ะ
อยู่ครบครับผม เมื่อเช้าว่าฝนจะตกก็บ่ตกนะครับ คันนาบ่าวรันนี่พัดขาดทีนี้นะ โอ้ คันด้านล่างนะ
งาน
ว่าอยากได้น้ำฝนกับฝนบ่ตกเลยนะครับ
บ่าวรันนี่เห็นแล้วบ่ในแจหั่นนะ
คันนาถล่ม
แม่น
โอ้ย ปั้นบ่ทันแล้ว ปีหน้าพุ้นละนะครับ วันไหนอากาศจะดีเนาะ จะขึ้นมานอนบ้านสวนนี่
ป๊าดติโต ที่จริงนะขึ้นมานอนได้ทุกมื้ออยู่ดอก คันบ่มีปัญหานะ ปัญหานะบ่าวรันนี่ ตอนหัวค่ำนี่นอนบ่ได้เลย ตอนเดิกๆ มานี่เท่านั้นล่ะ ไปหาญาติผ้าห่มหมู่
บ่าวรันนี่นอนยากยากนะครับ เป็นคนขี้ร้อนนะครับ ไป เดี๋ยวค่ำเด้นี่ พูดหลายบ่ได้เด้อคลิปนี้นะครับผม บ่าวรันนี่อยากตัดยงตัดหญ้า ผู้หลังห้องน้ำก็หญ้าขึ้นเต็มอยู่
บ่เป็นตาเลาะมาเลยทางหลังบ้านนี่นะ มีตั้งแต่หญ้าหกเอาแท้เอาว่านี่ นี่
ค่อยๆ ตัดนี่ละ วันละเล็กวันละน้อยนะครับ
เบิ่งผู้ ขึ้นไวอีหลี คือว่าเฮาตัดช่วงสิกลับลาวหั่นเนาะ
เพิ่งตัดไป ฝนจะตกบ่อยๆ ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก หญ้าจะเริ่มเติบโตเร็วแท้เด้อนะครับ กิ๊ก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  มา
กุ๊ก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  กินข้าวแล้วลูก กินข้าวแล้ว ไปไป พากันไปกินข้าวแล้วนอนเร็วเร็วเร็ว เบิ่งพุ้น เอิ้นมากินข้าวก็เจนได้นำมาเด้อจ้า พุ้น พากันเข้ากินข้าวแล้วก็นอนในคอกเด้อ ความฮู้จักความคักไก่ก็ได้ ไปลูกกินข้าวแล้ว สาวตาดำก็คาแต่ป้องไก่เข้าคอกกินข้าวจ้า ได้ยินแต่เสียงอันเครื่องตัดหญ้าบ่าวรันนี่แอนแอนอยู่ ลงมือแล้ว ลงมือแล้ว ย่านแต่ค่ำ ตะเว็นกะใกล้จะตกดินแล้วเด้อตอนนี้เด้อ สาวตาดำก็จะได้หาเฮ็ดเมนูถ่าบ่าวรันนี่เด้มื้อนี้นะ จะเฮ็ดเมนูที่เพิ่นอยาก เพราะว่าสาวตาดำได้ยินเพิ่นจ่มอยากมาหลายมื้อแล้วล่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้กินเด้เมนูนี้นะ เดี๋ยวมื้อนี้แหละสาวตาดำจะจัดให้จ้า พู้นๆ มาแล้วพู้น เมื่อยบ่
พอแล้วครับผม เอาวันละ 30 นาทีพอ
จ้า
โอ้ ลืมเอาแว่นตามา
พู้น
ทีแรกว่าจะตัดเยอะๆ อยู่ ลืมเอาแว่นตามา
บ่ได้เด้อ ตัดหญ้าต้องใส่แว่นตา คันบ่ใส่แว่นตาจักหน่อยกิ่งไม้มันกระเด็นเข้าเด้
พรุ่งนี้ค่อยลุยแต่เช้าครับผม หญ้าก็ยาวเร็วๆ ไป หิวข้าวแล้ว
นั่น
วันนี้น่ะยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่นะครับ ทีแรกว่าจะไปหากินอยู่งานไหลเรือไฟ
จ้ะ
เอาไปเอามา โอ้ อากาศร้อนมาก กินหยังก็บ่แซ่บเลย ไป กลับดีกว่า โอ้ พอแต่บ่าวรันนี่บ่นหิวข้าวครับผม วันนี้จัดเมนูนอกครัวบ่
แม่นจ้า
ปาโถ มาพอดีเปลี่ยนบรรยากาศครับผม อากาศดีๆ แบบนี้ต้องทานข้าวแบบว่าเปิดประทุนนะครับ
จ้ะ
โล่งๆ แบบนี้ละนะครับ
นั่งแบบนี้ละจั่งเย็นสบาย นั่งอยู่ใต้ชายคานะ เอ้า คือหยังนี่เด้อ
จะทำเมนูอะไรเอ่ย
สาวตาดำเฮ็ดเมนูตามใจบ่าวรันนี่ ได้ยินบ่นว่าอยากกินก้อยหมูใส่หมากลิ้นไม้
โอ้
แบบว่าย่างเอา
กินปลาหลายวันแล้วครับผม ปักเบ็ดมา 2 วันติดแล้ว
จ้ะ
วันนี้ขอกินหมูก็แล้วกันนะครับ คักเด้อ บรรยากาศบ้านสวนยามแลงนะครับ กลางวันนี้อยู่ไม่ได้เลย
แม่น
แดดร้อนมากช่วงนี้นะครับ อย่าให้เกิน 2 ทุ่มเด้อ
โอเค
ถ้าเกิน 2 ทุ่มเราบ่ได้ไปเที่ยวงานเด้อนะครับ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว สาวตาดำแฮงเร่งมือเด้ อยากไปเต้นรำวงนำเขามื้อแลงเด้อ
ตอนเย็นมีใครมาเนาะมื้อแลงเนาะ แสงดาว พิมพ์ศรี
โอ้ เป็นแบบใดล่ะ สาวตาดำบ่เคยเบิ่งเพิ่นฮ้องเพลงจักเทื่อ
เพลงอะไรเนาะดังๆ ของแสงดาว บ่รู้ว่าเพลงอะไร กางเต็นท์นอนอยู่นี่กะคักคือกันนะนี่
อุ้ย กะสุดยอดโลดหล่า
เดี๋ยวสักวันก่อน ให้อากาศเริ่มเย็นๆ ก่อนนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาก็ โอ้โห กลางวันนี้แดดจ้าเลยนะครับ 4 โมงเย็นนี่ยังออกแดดยากนะครับ
<laughs>
จะให้บ่าวรันนี่ขึ้นมาตัดหญ้าตอนบ่ายโมงนี่กะบ่ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นฮีทสโตรก ต้องรอให้แดดร่มลมตก ตอนเช้าก็ประมาณสักตี 4 ตี 5 โมงหนึ่ง 2 โมงก็แดดจ้าร้อนแล้วนะครับ หมูสามชั้นบ่
จ้ะ
อุ้ย ของชอบ เปิดไฟให้ก่อน มืดแล้ว มืดแล้ว สายอยากสั้นเนาะ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
อยากต่ำโพด ขึ้นอีกนิดนึง ของแซ่บมาแล้ว อ้าว หมากลิ้นไม้นะครับ ได้ปะ
ได้อยู่
ตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เผื่อหมูจะสุกเด้อนะครับ
<laughs>
เพราะว่าเป็นหมูสามชั้น
จ้ะ
ย่างก็ย่างยากนะครับ จัดมาเลย
อันนี้สาวตาดำจะซอยเป็นชิ้นๆ แบบว่าบ่ต้องเอาไปผักเด้อ นี่ เฮ็ดสูตรแบบว่าเอาไปย่างแล้วจั่งเอามาก้อยจ้ะ
อันนี้อยากกินตั้งแต่อยู่ลาวแล้วล่ะนะครับ
<laughs>
หมากลิ้นไม้ก็หายากยากนะครับ
แต่เก่าอยู่ลาวนะบ่อึดเด้อหมากลิ้นไม้นะบ่าวรันนี่ บัดซุมื้อนี่นะอึดอีหลี
บ่ค่อยมีเนาะ
แม่น หมากละ 10 พัน 20 พันก็มี
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวที่บ้านสวนก็แล้วกันนะครับ นี่ ขนาดยังบ่มีไฟฟ้าได้นี่ สว่างไสวมากนะครับ เถียงนาบ่าวรันนี่นะ คักเด้อนะครับ หน้าหนาวสำหรับใครที่อยากมากางเต็นท์ก็เรียนเชิญเด้อนะครับ แต่บ่มีไฟฟ้านะครับ มีแต่แบตเตอรี่เด้อนะครับ ห้องน้ำมีเนาะ
มีจ้า
ห้องน้ำมี น้ำก็มี แต่ว่าโยกเอานะครับ
จ้า
น้ำประปาบ่มีเด้อนะครับ
สาวตาดำก็จะฮับจ็อบเฮ็ดกับข้าวคืนละ 50 บาท
โอ้
ตอนเช้า 50 ตอนแลง 50 เด้
<laughs> มีผัดกะเพราบ่
ผัดกะเพราแล้วก็ข้าวต้ม
อาหารบ้านๆ นี่แหละเนาะ
จ้า
โอ้ย เป็นตาแซ่บหลายเด้อนะครับ นี่ อันนี้ก้อยหมูใส่หมากลิ้นไม้นะครับ เผ็ดนิดนึงเด้อ พร้อมแซ่บแล้วครับ วันนี้เมนูหมูอย่างเดียวนะครับ อันนี้หมูย่าง อันนี้หมูก้อยนะครับ ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยวันนี้นะครับ
โอ้
มีบ้านสองหลัง
<laughs>
แต่ขึ้นมาบ้านสวนน่ะน้อยน้อย
จ้า
ส่วนมากก็อยู่แต่พุ้นนะครับ อยู่นู่นผัดมันไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้าสะดวก น้ำประปาก็ถึงบัดนี้ คนก็อยากอยู่พุ้น ปกติละคนเราอยากอยู่ในที่ที่สบายนะครับ
แซ่บบ่
นัวมาก อันนี้ก็จักหน่อยพุ้นละนะครับ น่าจะปีหน้าเอาไฟเข้า ปีนี้ก็ชะงักไว้ก่อนนะครับ
ใกล้สิฮอดปีหน้าแล้วได๋ตอนนี้ฮะ
ใกล้แล้วบ่
แม่น ใกล้สิหมดปีอีกแล้วเด้อ
ปีหน้าก็ยังมีอีก 12 เดือนนะครับ แต่ไม่รู้ตอนไหนละนะครับ
บ่าวรันนี่ถ่ายคลิปก็จนฮอดลืมมื้อลืมวันเด้อจ้า บางมื้อก็มาถามสาวตาดำว่ามื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันหยัง สาวตาดำก็ลืมคือกัน <laughs> เอาไปเอามาแป๊บเดียวจะหมดปีอีกแล้ว
ปกติเราใช้ชีวิตแต่ละวันก็ไม่ได้ดูเวลา ไม่ได้ดูวันที่นะครับ เราก็ใช้ชีวิตไปแบบวิถีเรานะครับ รู้แต่วันที่กลับลาว
จ้า
แม่น
เพราะว่าจอบอยู่
เพราะว่าต้องดูพาสปอร์ตตลอดนะครับ นัวมาก กี่ทุ่มแล้วเอ่ย
บ่แม่นอัน 7 โมง 8 โมงแล้วบ่
โอ้ บ่ทันไปเที่ยวงานเด้อ